สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องวรรณคดีลำนำมาเล่นกันไหม เด็กๆเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำเล่มนี้ และหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาเล่มนี้ไว้นะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ บทที่สอง มาเล่นกันไหม มาเล่นกันไหม เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามแม่ไป คุ้ยเขี่ยหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ๋ย มาเล่นกันไหม เล่นเป็นงูใหญ่ กินน้ำบ่อไหน จะพาไปกิน บ่อโศกบ่อหิน บ่อดินบ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไปก็บินมา แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว เมื่อเด็กๆฝึกอ่านวรรณคดีลำนำบทที่สองมาเล่นกันไหมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกทักษะภาษาค่ะ แบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ข้อที่สิบ ลากเส้นโยงตามลำดับเหตุการณ์ จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่สอง เรื่องมาเล่นกันไหม ร้องเพลง กุ๊กกุ๊กไก่ อ่า ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ อ่า คุณครูอุ้ยโยงมาให้แล้ว ให้เรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ อ่า เหตุการณ์ที่หนึ่ง อ่า มีแม่ไก่ใช่ไหมคะ จากนั้นแม่ไก่ก็มีลูกไก่ แล้วแม่ไก่ก็พาลูกๆไปเป็นยังไงคะ ไปคุ้ยเขี่ยหากินค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบ ข้อ สิบเอ็ด อ่านคำตามครูแล้วโยงคำที่เกี่ยวข้อง อ่า เด็กๆดูรูปภาพนะคะ เด็กพวกนี้กำลังเล่นอะไรกันอยู่นะ เด็กๆเคยเล่นไหมคะ เขาเรียกว่าเล่นงูกินหางนะคะ จะมีแม่งูพ่องูแล้วก็ลูกงู เด็กๆอ่านคำตามคุณครูอุ้ยนะคะ บ่อทราย บ่อโศก บ่อหิน โยก บิน ย้าย บ่อทรายค่ะ โยงไปหาอะไรดีคะ อ่า เด็กๆดูสระนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆกับคำคล้องจอง จะมีสระที่เหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดที่เหมือนกันนะคะ บ่อทรายต้องคู่กับคำว่าย้ายเห็นไหมคะ คำว่าทราย ตรออายอทราย สระอา แล้วมียอยักษ์สะกด คำว่าโยก สระอะไรคะ สระโอ อ่า คนละสระ คำว่าบิน สระอิ คำว่าย้าย สระอา และมียอยักษ์สะกดเหมือนกันค่ะ อ่ะ โยงไปจับคู่กันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ บ่อโศกค่ะ จะโยงไปหาคำว่าอะไรคะ คำที่หนึ่งค่ะ โยกนะคะ สระโอ แล้วก็ยอยักษ์ โทษนะคะ สระโอ แล้วก็กอไก่สะกดเหมือนกันกับคำว่าโศก อ่า ก็โยงไปจับคู่กัน คำสุดท้ายบ่อหิน อ่า มันเหมือนกันตรงไหน มันมีสระอิ แล้วก็นอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน คำว่าบิน ก็มีสระอิ แล้วก็นอหนูเป็นตัวสะกดเหมือนกันนะคะ จับคู่กันเลยค่ะ บ่อทรายคู่กับย้าย บ่อโศกคู่กับโยก บ่อหินคู่กับบินค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเอ็ด ค่ะ อ่านคำที่กำหนดให้และนำไปเติมในช่องว่าง บ่อทราย บ่อหิน บ่อโศก โยก ย้าย บิน เรามาอ่านข้อความกันนะคะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อ บ่ออะไรคะ อ่า ตรงนี้มีคำว่าย้ายค่ะ ต้องเป็นบ่อ บ่อทรายนะคะ ย้ายไปก็ย้ายมา ต่อไปค่ะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อ บ่ออะไรนะคะ เราก็มาดูคำนี้ อ่า คำนี้คำว่าโยกค่ะ คำว่าโยกต้องคู่กับบ่อโศกค่ะ โยกไปก็โยกมา ต่อไปค่ะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อ บ่ออะไรนะ แล้วก็บินไปก็มา บ่ออะไรคะ คู่กับคำว่าบิน บ่อหินนั่นเองค่ะ บินไปก็บินมา เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสอง ให้เด็กๆคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ก่อนที่จะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดมาฝึกอ่านพร้อมคุณครูค่ะ ถือกระเป๋าไปโรงเรียน หัดอ่านเขียนสะกดคำ เรียนไปใจจดจำ อ่านเป็นคำ อ่านเป็นความ โอเคนะคะ เด็กๆไปคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยๆ พยายามให้หัวหนังสือเป็นหัวกลมนะคะ จำเส้น สิบสาม เส้นที่คุณครูอุ้ยพาเขียนได้ไหมคะ อ่า เส้นส่วนมากจะมีลักษณะตรงโค้งนะคะ อย่าให้เส้นออกนอกบรรทัด ให้เต็มบรรทัดไว้นะคะ จะได้สวย วันนี้สวัสดีค่ะ